สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่วัดห้วยด้วนอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยว วันนี้เราจะมาถ่ายบรรยากาศที่วัดห้วยด้วนให้ชมนะวันนี้เป็นวันที่2มกราคมพ.ศ. 2565นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงนะครับคนเยอะมากนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมา ดูว่ามี พระ วัตถุมงคลอะไรบ้างนะครับที่วัดณตอนนี้นะครับผมและราคาเป็นเท่าไหร่กันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เป็นโซนพยัญ โคเศรษฐี
นี่เกียรตินี่ไม่ได้นะเอาไหม
โคเศรษฐี300 บาท
ครับขอบคุณครับ
มงคล100 ปี มงคล100 ปี อันนี้บารมีอ่ะ
บารมี100 ปี
อ๋อ
แล้วก็มีวางศิลาฤกษ์
อ๋อมหามงคล100 ปี
สักพักครับ
เหรียญเท่าไหร่ครับ
300ครับ
300ครับ
รุ่นอะไรครับ300เสมา100 ปี
นี่ที่ระลึกวางศิลาฤกษ์
ใช่ครับ
อันนี้300เหมือนกันใช่ไหมครับ
300หมดครับ300ทุกเหรียญ
ที่ระลึกวางศิลาฤกษ์
เสกเมื่อวานครับ
ปลุกเสกเมื่อวาน
ของใครวะเนี่ย
ปลุกเสกเมื่อวานนะครับ คนเยอะมากครับผม คนค่อนข้างเยอะนะครับ
เอาฝั่งโน้นใช่ไหมป้าเลเขาบอกอยู่ฝั่งโน้นไปดู
โซนเดิมโซนกุฏิหลวงพ่อนะครับผมวัตถุมงคลตรงหน้าโซนกุฏิหลวงพ่อ ก็ น่าจะเป็นวัตถุมงคลแบบอันเดิมๆที่เคยมาถ่ายนะครับ ราคาก็ยังอยู่ที่ราคาเดิม300เริ่มต้นที่300 บาท เลย
เชิญครับสอบถามได้นะครับ
5,500
อะไรครับคุณตาเอารุ่นไหนดี อ๋ออันเนี้ยสุดยอดเลยเนี่ย อันนี้หน้ากากครับ
100 ปีหลวงพ่อพันยากาโมนะครับ
อันนี้เป็นหน้ากากมะก้าทองเหลืองหน้ากากมะก้าครับ
เป็นเลท100 ปี เนื้อเงินเหรอครับ
จ้าเป็น
เงินครับเงินครับ
ด้านข้างเป็นไซส์จ้า62คือไซส์
เนื้อเงิน 5,500 นะครับ พระกริ่งเหรอ
อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองหน้ากากครับ
พระกิ่งแช่น้ำมนต์นะครับผม
หน้ากากทองแดงลมดำจ้า
นี่เป็นพระกิ่งแช่น้ำมนต์
อันนี้เป็นเหรียญหน้ากาก อันนี้เป็นรุ่น 2นะครับ
400 บาท
อันนี้รุ่น1อันนี้รุ่นแรกครับ อันนี้รุ่นแรก อันนี้รุ่น2อันนี้รุ่น3ครับ
ดูมีดนะครับ
นี่หนึ่งครับ
อันนี้เป็นมีดรุ่นไหนครับ
อันนี้มีดวาระปกติครับแต่เป็น
เนื้อเดียวกันนะครับหน้ากากเดียวกัน
เท้าแกะ
นำแกะ
ดาเวทท้าเวทแกะครับด้ามเป็นท้าเวทไม้ขนุนครับอันนี้
รุ่น
เป็นไม้ขนุนนะ
จ้ะไม้ขนุนครับ อันนี้ไม้มะค่า
อ๋อแล้วถ้าเป็นอันนี้ครับ
อันนี้ด้ามงาครับ
เป็นด้ามงา
จ้ะแหนเป็นเงินครับ ตัวด้ามเป็นงาแต่ใบเป็น
นี่ศักดิ์ศรีหาไม่ได้นะครับ
ปกติอันนี้รุ่นอันนี้ลายจากนารายณ์
บอกให้
อ๋อลายจากนารายณ์
จ้ะอันนี้ทำมาอยู่101เล่มนะครับเพราะงา
สอบถามได้นะ
101 เล่ม
ไม่มี
ครับมาเดี๋ยวผมแจกคืนให้เดี๋ยวหน้าเสีย
อันนี้งานแท้นะเป็นงาน
เป็นด้ามงาแท้ใช่ไหมครับ
เอานะเนาะ
ใช่ครับแหมเป็นเงิน หลวงปู่จานให้เรียบร้อย
เท่าไหร่ครับอันนี้
15,000
15,000 บาท
จ้ะ ของวัดนี่แหละจ้ะ
ครับผม
นี่คือกัน
สุดยอดแล้วหาไปหาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้ รุ่นนี้นะครับบอกให้รุ่นหนึ่งดังมาก ทองคำเหรียญละ200,000ครับตอนนี้ จากราคาจอง60,000 3K ไปตั้ง 2-3 พันแล้วครับเหรียญ พุทธคุณแน่นอนครับเพราะเราปู่เสกเอง
โอเค เดี๋ยวเราไปดูในโซนของเลทกันก่อนนะครับ
เด็กก็มีนะหนู
มีเลทของรุ่นไหนครับ
นี่ก็500 ใช่ไหม
เศรษฐีน้องบัว
นี่ 500 ใช่ไหม
เศรษฐีน้องบัว
รุ่นตอนรุ่น99 500จ้ะ
อันนี้องค์หนึ่ง
อันนี้มีประสบการณ์เลยนะลูกรุ่น 99ด้วย
ครับผม
นี่ก็500เฮีย
โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเลทกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ว่าจะมาเอาเลท ของ รอบที่แล้วไม่ได้เอาไปนะครับผมเลทเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผม วันนี้เรามาเข้าไปดีกว่า
ให้ดูไง อันไหนตรงนี้นะคะ150 บาท ถามได้นะ ไม่เป็นไรแบงค์ร้อยก็ได้
เลสเลื่อน
ถามได้นะ
อันนี้เท่าไหร่นะครับ ชุดหนึ่ง
2,500
2,500อันนี้เป็นรุ่นที่หลวงพ่อจัดสร้าง ทั้งสองอย่าง
แล้วก็สี่
2,500 รอบที่แล้วเหมือนครับ
อย่างนี้1,800ค่ะพี่ อย่างเงี้ย1,800แขนหน้ารถก็ได้นะ เดินทางประจำนะพี่ พุทธคุณหลวงปู่แคล้วคลาดอยู่แล้วพี่
ดวงโดนตั้งแต่เช้าแล้ว โดนเล่นเงินเลทเงินด้วย เมื่อวานผมก็โดนหัว
นี่นะครับ
แค่นั้นแหละตัดสินใจเนื้อเงิน
พี่แหวนไอ้ที่ผมถามในไลน์มาเมื่อคืนนะครับ
อ๋อ คนนี้เหรอ
ยังอยู่ไหมฮะ
เลข 7 เบอร์ 7
เป็นรุ่นเลื่อนไงพี่ยุ้ยรุ่นเนี้ยรุ่นที่ท่านทำเนี่ยปลุกเสก
ใช่ครับ
รุ่นที่เปาซื้อเนี่ยรุ่นเนี้ย
ขอดูนะ
ไม่พิเศษ
เหมือนกันแต่มันคนละรุ่น พี่ยุ้ยเห็นข้อไหมว่าข้อมันจะไม่เหมือนกันน่ะ
ต่อสายพิเศษ2 บาทต่อสาย
ใช่เขาจะเป็นตอกสายพิเศษ ดูลายดูที่ข้อเดี๋ยวหนูซูมให้
ความต่างอยู่ที่สายนะครับ
เห็นที่มันจะเป็นลายลายดู อ่ะ
ราคาเดียวกันไหมพี่
ใช่ใช่อันเนี้ยจะเป็น
ถ้าอันเนี้ย
อันเนี้ย4 บาทแต่
อ๋อ
2,500 อันเนี้ย 1,500
ไม่มีลายมันจะไม่รู้ตอกลายไง
อ๋อสายลาย
เนี่ยสายมันจะสายธรรมดาแต่หน้าเนี่ยจะมีพระสามองค์แต่ถ้าอันเนี้ยมี ใช่แต่อันเนี้ย7,000อันนี้พี่ยุ้ยเอาสีน้ำเงินใช่ไหมมันมีสีเหลือง มีสีเหลือง เอาสีน้ำเงินเหรอสีเหลืองสีขาว
2,000มีพื้นแดงไหมครับ
แดงไปแล้วเมื่อกี้พี่เปิดหลังใหม่เพราะเราจะเอานี่แหละพี่เลยต้องเปิดหลังใหม่
แดงไปแล้ว อ๋อ อ๋อ ไอตัวพื้นเหลืองครับพื้นสีเหลือง
หน้าแดง มีทุกสีเลยเนาะตอนนี้มีทุกรายการ
เก็บหลวงพ่อพัฒน์องค์เดียวดีฝ่า
<laughs>
เพิ่งเปิดร้านเมื่อเช้านี้เอง
ครับผม
เก็บหลวงพ่อพัฒน์องค์เดียวดีฝ่ามีราคาฝ่า
โอเคแค่นี้นะสองอย่างนะ ได้ โอนมาของหนูก็ได้ ใช่ใช่
คนละเนื้อเหรอครับ มันคนละเนื้อใช่ไหม
ตัวนี้ซาติน
<laughs> พี่มีของแถมไหมมาไกล เดี๋ยวพี่แถมให้พี่แถมอะไร
ซาติน
หลวงพ่อออกบ่าย 2ถ้ารอก็เจอนี่พี่ ย้อยพี่
เป็นโอนนะ
กสิกรครับ โอเคสำเร็จขอบคุณครับ พี่อยากได้ทอง ข้อมือใหญ่ลอง
มีคนค่อนข้างเยอะนะครับก็เดี๋ยวน่าจะถ่ายได้ไม่นานต้องรีบกลับ โอเคก็ หลวงตาจะออกมา ตอนนี้หลวงตาเข้าไปพักนะผมหลวงตาจะออกมาประมาณบ่าย 2นี่ก็จะบ่าย 2แล้ว ก็เดี๋ยว น่าจะได้เจอกับหลวงตานะหลวงตาน่าจะ ออกมาพรมน้ำมนต์นะครับผมก็ได้โอกาสดีนะผมยังไม่กลับน่าจะได้เจอหลวงตานะครับ ช่วงนี้ก็คนเข้ามารอหลวงตาเต็มเลย ก็สรุปนะครับ ไม่ได้เจอครับหลวงปู่ไปกิจนิมนต์ กลัวไปไม่ทันนะครับผมก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ไม่จบดีกว่าเดี๋ยวออกไปถ่ายข้างนอกให้ดูอีก นิดนึง มา ตึ๊บ ด้านนอกให้ชม มีองค์เล็กไหม
ชมได้นะคะ ได้ค่ะพี่ อันนั้นแตง200ค่ะเป็นเนื้อปลาก้าค่ะพี่
เนื้ออัลปาก้า200ครับ
ใช่ค่ะไม่มีก่อนนะคะเป็นแจกตอนวันเกิดหลวงปู่พร้อมมีดอันนี้
อ๋อ ถ้าเป็นเสมาเนี่ยครับ
อธิษฐานจิต300ค่ะเป็นรุ่นแรก
มาองค์เล็ก
ท้าวเวส200นะคะพี่ ท้าวเวสสุวรรณเป็นของวัดสร้างค่ะเป็นรุ่นกันพัง มีเนื้อสามกษัตริย์ 3K ชมได้นะคะพี่
ถ้าผง8รอบนี่เท่าไหร่ครับ
อันนี้6,500ค่ะ
6,500
ใช่ค่ะกระตุดเงิน
อ๋อตะกรุดเงินด้วย
ใช่ค่ะ
6,500เป็น2องค์นะครับ
ได้ค่ะพี่ใส่ถุงให้นะคะ
นี่รุ่นลงยาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่ลุ้นลงยา
เป็นอันบาก้า
ลุ้นครึ่งองค์เต็มองค์ลุ้นหลังพัดยศหลังยันค่ะพี่
300เป็นโอนนะครับ
ได้ค่ะ
หมดแล้ว
ขอบคุณนะคะพี่
ครับผม อันนี้มีพวกไลน์มีช่องทางติดต่อไลน์ไหมครับขอไว้หน่อยครับเดี๋ยวไปลง
มีค่ะมี
YouTube แล้วมีคนถาม ขอเป็น ID Line ได้ไหมครับ
เป็น ID เหรอคะ
ไม่ได้ไปบอก
สแกน QR code ได้ไหมคะ
พิมพ์บอก
ได้ปะ
ไม่แน่ใจว่าเอาไปลง YouTube มันจะสแกนได้ไหม
อ๋อได้
คนถามใน YouTube
งั้นเป็นเบอร์โทรได้เลยค่ะพี่
เป็นเบอร์โทรนะ
ใช่ค่ะ 062
06
327
327ครับ
9699ค่ะ
9699ครับ
ขึ้นไหมคะพี่
เนี่ยครับ โทรไปแล้ว
062327นะคะ 9699
ติดแล้วงั้นนะ โอ้ย พิมพ์ไม่ตรง
062327
ทางนี้ดีกว่าครับ พูดใส่กล้องเลยดีกว่า ง่ายกว่า โอเคครับ ID Line อะไรนะครับ
062
062ครับ
327
327นะครับ
9699
9699ครับชื่อ Line เป็น
เป็นรัตติการประคองยศ
ครับผมรัตติการคองยศนะครับผมก็ใครที่สนใจก็ทักไลน์มาได้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ดูก่อนได้นะคะ ถามได้นะ หารุ่นไหนถามได้นะคะ ดูก่อนนะ มีรายการรุ่นละ100นะคะ
ครับ
เอาไว้ชมได้นะคะ
ร่วม300 รูปนะครับ
ตั้งนรกมีนะคะ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ต้องขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ต้องรีบเดินทางกลับกรุงเทพด้วยเพราะดูแล้วรถติดครับ